It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนหรือราศีเจมีไนน์ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะครับรอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับของชาวราศีเมถุนหรือชาวราศีเจมีไนน์นั่นเองนะครับ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนนะครับหรือราศีเจมีไนน์และชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่เทศกาล Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ด้วยนะครับแล้วก็ชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีใหม่นี้เนี่ยขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นสมหวังในเรื่องของความรักนะใครที่ยังโสดขอให้ได้คุณได้เจอเจอ soulmate หรือ twin flame คู่แท้จริงๆของคุณในปีนี้สักทีนะครับแล้วก็ใครที่มีคู่อยู่แล้วและถ้ามีประเด็นหรือมีปัญหามี issue กันก็ขอให้คุณเคลียร์กันได้และขอให้ความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ ให้ปีนี้นะครับมีสิ่งที่มีพลังงาน energy ดีๆด้านบวกเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะฮะหรือชาวราศีเจมีไนน์นะครับแล้วก็สำเร็จในเรื่องการงานการเงินและที่สำคัญสุขภาพของคุณขอให้แข็งแรงซึ่งเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดนะฮะและปีนี้ขอให้คิดบวกคิดดีทำดีนะครับและขอให้พลังงาน energy ในเรื่องความรักดีๆจงบังเกิดกับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับยังไงก็ Happy New Year ด้วยนะครับ อ่ะและแน่นอนนะครับขอบอกข่าวดีนิดนึงว่าในฐานะที่เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ Tarot Man ได้ทำ สมนาคุณให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรืออาจจะไม่เคยเป็นลูกค้ากันเลยนะเมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับผมให้คุณดูดวงฟรีสามคำถามดังนั้นคุณ add ไลน์มาเลยนะครับในมาตา M A T A K A L I นะครับหนึ่งสี่ห้าหกนะมาตากาลีหนึ่งสี่ห้าหกซึ่งจะมีบนอยู่ในบอร์ดข้างบนอยู่แล้วของ คลิปนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาและพิมพ์เข้ามาเลยนะครับว่าดูดวงฟรีสามคำถามนะ Tarot Man จะตอบคำถามให้กับคุณด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ oracle ในหลายๆสำรับที่ Tarot Man นั้นมีนะครับและจะให้ความตอบที่มีความแม่นยำชัดเจนและเคลียร์ให้กับทุกๆท่านด้วยดังนั้นถือว่าผมให้ของขวัญปีใหม่ให้กับชาวราศีเมถุนและชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้เมื่อได้ยินแล้ว ให้ถามมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะหมดถึงวันที่สิบนะครับหมดเกณฑ์ในวันที่สิบของเดือนมกราคมนี้เท่านั้นจริงๆเรามีตั้งแต่ประมาณช่วงคริสต์มาสในปลายเดือนที่แล้วนะครับนะก็ได้รับความ การต้อนรับแบบอบอุ่นฝาคั่งอยู่เหมือนกันนะครับ มีคนเข้ามาถามเยอะทีเดียว ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับนะยังไงผมถือว่าให้ของขวัญในช่วงปีใหม่ละกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามา หรือจะพิมพ์เข้ามาใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ หรือคุณจะโทรเข้ามาจองคิวก็ได้ Tarot Man ยังมีคิวว่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ยังมีความสับสนในเรื่องของความรัก หรือมีปัญหาทุกข์ใจในเรื่องความรัก มีปัญหาที่แก้ไม่ตกนะครับก็สามารถที่จะมาถามด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ oracle ที่ผมมีหลายๆสำรับ พร้อมที่จะเป็น guidance และ leading clarify และเป็น answer ให้กับคุณนะครับซึ่งสามารถที่จะสามารถเคลียร์ในเรื่องของความรักได้อย่างแท้จริงนะแต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อและเอาไปปฏิบัติตามหรือเปล่านะครับยังไงก็จองคิวกันเข้ามานะครับนะใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะก็เชิญเลยอ่ะคราวนี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ Subscribe กันติดตามด้วยเพื่อจะเป็นค่าครูให้กับ Tarot Man นะครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆในการคอมเมนต์เข้ามาและกดกระดิ่งติดตามใครไม่กดกระดิ่งติดตามกระโดดกดกระดิ่งติดตามนะเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสที่ Tarot Man นั้นจะผลิตผลงานคลิปแต่ละอย่างออกมาไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีรอบประจำเดือนทุกๆเดือน Random Timeless นะฮะใน episode ต่างๆ Pick a Deck ใน episode ต่างๆแม้กระทั่ง Pick a Card ในบาง episode ที่ผมก็ได้ผลิตออกมาด้วยยังไงเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นี้คอยติดตามผลงาน Tarot Man ใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะแต่สำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปของรอบปลายปีนะครับและแน่นอนครับด้วยไพ่ทาโร่นะครับแล้วก็ไพ่ของ Oracle Tarot Man มีความภูมิใจในการนำเสนอ Millennium Toss นะครับเป็นไพ่ทาโร่ระบบ Toss นะซึ่งจะมา reading ในความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับแล้วก็ The Romance Angel Oracle Card ซึ่งจะมา clarify นะในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบปี สองพันยี่สิบสอง นี้ได้อย่างแม่นยำตรงใจด้วยความเป็นปรัชญาชีวิตนะฮะในเรื่องของความหมายในเรื่องของความรักเราก็มาดูกันว่ามันจะมีอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความรักที่คุณจะต้องระมัดระวังหรืออะไรที่คุณควรจะยินดีกับมันนะครับนะด้วย The Romance Angel Oracle Card ซึ่งจะมา clarify ให้กับชาวราศีเมถุนในรอบปีนี้ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การทำนายกันเลยแล้วกันนะฮะ นะเพื่อไม่ให้ไปเสียเวลานะครับและ Tarot Man ก็ได้เปิดพลังงาน Energy ทั้งหมด หก ใบให้กับชาวราศีเมถุนแล้วนะด้านบนก็จะเป็นของคนโสดนะครับสามใบและด้านล่างสามใบของคนที่มีคู่อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะ มี issue ต่อกันนะครับหรือคุณจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นหรือความรักคุณยังดีอยู่ก็ตามนะเรามาดูกับคนโสดก่อนนะครับคุณได้ไพ่จาก Millennium Toss นะครับคือซ้ายมือเลยใบแรกคือ H หนึ่ง หรือ เอช หนึ่ง นะฮะหนึ่งคาถาแล้วก็ตามมาด้วย The Hierophant นะครับหรือไพ่สังฆราชใบที่สองและใบที่สามคือ Knight of Wands หรือว่าไพ่ อัศวินคาถานั่นเองนะ เนื่องจากพลังงานสามใบเนี่ยจริงๆมันเป็นพลังงาน energy ที่เป็นด้านบวกเอามากๆอยู่พอสมควรดังนั้นผมขอทายไว้เลยว่าสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นั้นคนโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณมีดวงในการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในทิศทางอะไรที่มันดีกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยเป็นนะครับหรือว่าไม่เคยที่จะทำมันหรืออะไรประมาณนี้หรือว่าไม่คุ้นเคยนะแต่พอได้ลองหรือว่าถ้าคุณเปิดใจในการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็จะพบว่ามีสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณมากมาย และมันสามารถที่จะเปิดโอกาสนะครับแล้วก็มีอะไรที่ดีๆต่างๆที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงนะครับถ้าคุณเปิดใจแล้วก็คุณกล้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะกับชีวิตของคุณหรือว่ากับอะไรก็แล้วแต่ นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย Tarot Man ขอทำนายไว้ว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นในการที่จะคบหาดูใจกับใครคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเขาคนนี้นะครับหรือเธอคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรือว่าจะเป็นลักษณะของรักต่างวัยหรือจะเป็น long distance relationship ก็ตามก็คือรักกับพวกทางไกลพวกชาวต่างชาติต่างภาษานะครับไม่ว่าคุณจะเจอเขาหรือเธอในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะเจอกันโดยบังเอิญหรือเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวหรือเพื่อนติดต่อหรือแนะนำมาให้ก็ตามนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีความเอ่อเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็มีความ lucky นะฮะในเชิงเดียวกันในในทิศทางเดียวกันจะมีความโชคดีในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยดังนั้นโอกาสดีๆจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นะ แน่นอนครับว่ามันทำให้คุณตื่นตัวหลังจากที่คุณไม่ได้มีคู่มาสักพักหนึ่งแล้วหรืออาจจะไม่ได้มีคู่มานานแล้วนะครับและเขาคนนี้หรือเธอคนนี้อาจจะเข้ามาในสาขาที่เป็นลูกค้าของคุณหรือเป็นการงานเอ่อมาทำเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณนะฮะหรือเป็นคู่ค้าหรือแม้กระทั่งจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็แล้วแต่นะ ก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้เจอเจอกันนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ก็เห็นว่ามีเกณฑ์ในการพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันแบบต้อง step by step คือใช้เวลาค่อนข้างจะพอสมควรนะครับแต่ที่สำคัญคุณสองคนนั้นเนี่ยก็จะพอใจกับระดับของความสัมพันธ์ที่คุณสองคนนั้นยื่นให้กันและกันนะมันมีความเข้าอกเข้าใจกันนะครับมันมีความเอ่อ connecting กันค่อนข้างสูงดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้คบคนคนนี้เนี่ยมาในลักษณะของความเป็นเพื่อนกันก่อนหรือว่าคุณอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะครับและก็มีเกณฑ์ในการที่จะต้องใช้เวลาในเกณฑ์ในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ในทิศทางของความว่าแฟนนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และแน่นอนครับว่าเขาหรือเธอนั้นก็เป็นคนที่นิสัยดีคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักคนกว้างขวางแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีแล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีนะฮะมองโลกในแง่บวก และนั่นเป็นความโชคดีของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์เองนะสำหรับคนโสดนะที่คุณจะได้แฟนเป็นคนนิสัยดีหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดศาสนาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะยึดติดกับอะไรในบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็รวมถึงฐานะนะครับความเป็นอยู่ของเขาหรือเธอนั้นก็ค่อนข้างจะโอเคด้วยนะแล้วก็เขาหรือเธออาจจะอยู่ในสถานะที่เป็นคนที่อาจจะมีคนรู้จักเยอะนะครับอะไรประมาณนี้นะและอาจจะส่งผลกับคุณในทางอ้อมในโอกาสในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ นะซึ่งในปีนี้คุณก็มีโอกาสจะได้เจอเจอหรือว่ามีการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะครับแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คุณก็ค่อนข้างจะมีความพอใจในการที่คุณจะคบเขาหรือเธอนะในปีนี้แต่ว่า ในแรงของความ attraction หรือว่าแรงเสน่หาเนี่ยมันไม่ค่อยได้ขึ้นมาสักเท่าไหร่ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกอุ่นใจนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นในกับคนที่คุณคบหรือว่าคนที่ปฏิความสัมพันธ์ในปีนี้ด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากเขาก็เป็นคนดีแล้วก็เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเน่ยเป็นไปได้ว่าชาวราศีเมถุนก็อาจจะได้เพื่อนที่ดีเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่คุณทำเหมือนกันที่คุณชอบที่จะทำเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาหรือเธออาจจะเป็นคู่หูและคู่คิดของเธอแล้วก็สามารถที่จะให้แนวทางแล้วสามารถที่จะสั่งสอนคุณได้ด้วยจากประสบการณ์ที่เขามีนะครับดังนั้นคุณจะได้อะไรจากเขาเนี่ยได้หลากหลายมิติเลยทีเดียวนะนะครับสำหรับคนใหม่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับชาวราศีเจมีไนน์หรือเมถุนเองว่าคุณเองเนี่ยมันมีแรง attraction หรือว่ามีแรงเสน่หาในตัวเขามากน้อยขนาดไหนนะครับหรือจริงๆแล้วในปีนี้คุณอาจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาก็ได้อาจจะอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงเรื่องแฟนแต่อาจจะบ่งบอกถึงเรื่องว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีพร้อมเป็นเพื่อนคู่คิด เออของคุณได้แล้วก็เป็นพร้อมที่จะให้สติคุณแล้วก็ในเออเป็นเพื่อนที่สามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการตัดสินใจในทุกๆเรื่องของคุณได้ในปีนี้ละกันนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์มันอาจจะไปในทิศทางนั้นนะฮะและใครที่มี คนที่คุณคบอยู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสที่เขาหรือเธอนั้นจะเดินทางเพื่อมาพบปะเจอเจอคุณในการที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะแต่อย่าลืมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเนี่ยมันปีมันเป็นปีของการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ดังนั้นผมยังไม่สามารถที่จะสรุปหรือฟันธงอะไรได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันจะ stable หรือเป็น long term หรือเปล่าหรือว่าจะคบกันได้นานไหมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณกับเขาความจริงใจของคุณกับเขานะและที่สำคัญเนี่ยมันมีไพ่ของ Hierophant ขึ้นมาก็คือไพ่สังฆราชมันอาจจะมีจุดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นจุดที่มันอ่อนอ่อนไหวนิดนึงก็อาจจะเป็นในเรื่องว่าคุณกับเขาอาจจะคนละศาสนากันนับถือศาสนาต่างกันอย่างเช่นเขาเป็นคนคริสเตียนคุณเป็นอิสลามหรือคุณเป็นพุทธก็แล้วแต่ดังนั้นในเรื่องอุปสรรคปัญหาในเรื่องของศาสนาจริงๆแล้วไม่ได้เป็นประเด็นหรือว่าไม่ได้เป็น issue ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาทำลายล้างความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะแต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากที่คุณต่างศาสนากันดังนั้นคุณอาจจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัววิถีในเรื่องของการเข้าหากันหรือการคบกันอยู่พอสมควรนะฮะ เพราะว่าคุณดูเหมือนกับว่าคุณสองคนจะค่อนข้างทานโทษนะครับเพราะจะค่อนข้างมีความเข้าใจซึ่งเข้าใจเอ่อเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะว่าคุณสองคนมีความหวังในการที่คุณจะคบกันอย่างมากๆเลยคือเขาก็อยากคบคุณคุณก็อยากคบเขานะฮะ หรืออีกประเด็นหนึ่งนะครับคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็น soulmate หรือเป็น twin flame ของคุณก็ได้เพราะว่าไพ่ตัวแทนของสังฆราชนั้นเป็นตัวแทนของคู่แท้หรือว่าคู่แท้ของจิตวิญญาณ ในเมื่อมาปรากฏตัวในสามใบนะครับคุณอาจจะได้เจอเจอแล้วและที่สำคัญสิ่งที่คุณต้องทำอะไรกับเขาก็คือพยายามชวนเขาไปทำเกี่ยวกับเรื่องทางด้านศาสนาหรือไปทำบุญด้วยกัน การเป็นผู้ให้นะครับหรือการทำกิจกรรมที่ดีนะครับเป็นมีผลต่อมนุษยชาติหรือว่ามีผลต่อส่วนรวมสังคมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีมากๆดังนั้นคุณก็ชวนคนคนนี้แหละไปทำบุญคุณด้วยกันเป็นการสร้างเสริมนะครับแล้วก็มีการสะสมบุญแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีเกณฑ์ในการคบหาดูใจกันได้ยาวนานเลยทีเดียวนะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าคุณอยากจะสำเร็จกับคนคนนี้หรือว่าคุณรักคนคนนี้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะครับเนื่องอาจว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักใครแล้วเนี่ยก็คือจะต้อง ดูเวลากันไปนะครับเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนเชื่อในเรื่องของเวลาจะไม่เชื่ออะไรที่มันมาแบบรวดเร็วนะฮะเหมือนการมาเทพแผงสอนอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลดังนั้นเขาก็จะเอ่อเรียนรู้ของคุณเรียนรู้กับตัวคุณเนี่ยวันต่อวันนะฮะว่าเออในวันนี้คุณมีความเข้าอกเข้าใจมีความประทับใจมากน้อยกันขนาดไหนใจของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมาดังนั้นคนคนนี้หรือเธอคนนี้เนี่ยจะเป็น คนที่เชื่อในเรื่องของเวลาแล้วก็เชื่อของ สิ่งทั้งเหตุทั้งผลอะไรที่มันสามารถที่จะพิสูจน์หรือพิสูจหรือว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้มากกว่าจะเป็นในเรื่องของจินตนาการความฝันหรือความหวังนะฮะหรือสิ่งที่มันไม่มีตัวตนหรือไม่มีอะไรที่ไม่สามารถอธิบายเอ่อไม่มันไม่มีอะไรที่สามารถจะมาอธิบายได้เขาจะไม่เชื่อในเรื่องตรงนั้นอะไรที่เป็นรูปธรรมเนี่ยเขาจะเชื่อ ดังนั้นคุณคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่กับความจริงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะรับโลกความเป็นจริงหรือสิ่งที่เป็นจริงได้ดังนั้นคุณก็จะได้คนรักหรือว่าคู่ครองที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็เป็นคนที่พอเพียงด้วย นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ชวนเขาไปทำบุญหรือว่าคุณจะไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามหมั่นทำบุญแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อยๆที่คุณศรัทธาและนับถือนะฮะ ก็มีเกณฑ์ที่พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะดลใจหรือสร้างปาฏิหาริย์ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีความเป็นไปได้สูงอย่างที่คุณต้องการเลย นะดังนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับตรงนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่บุคคลคนนี้คุณก็ยังคบกันต่อในช่วงปีนี้นะครับหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับคนโสดนะคุณอาจจะพอใจในเรื่องการงานเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ในการเจริญเติบโตมีมีเกณฑ์ในการมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานแน่นอนตำแหน่งหน้าที่จะมีการเติบโตแน่นอนนะครับการสอบชิงทุนหรือว่าการสอบในเรื่องของการเลื่อนขั้นจะสำเร็จนะ อันนี้อยากจะให้รู้ไว้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ค่อนข้างจะอุปถัมภ์ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนโสดพอสมควรเลยนะครับดังนั้นคุณก็จะมีในเรื่องของทางด้านการกิตยศชื่อเสียงนะอาจจะไม่ได้มีแฟนนะครับหรือบางคนก็คืออย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะมีแฟนก็มีแต่ว่าคนที่ไม่มีแฟนก็มีเพราะว่าคุณหันความสนใจไปคนละเรื่องอันนี้ขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะครับว่าคุณสนใจในเรื่องอะไรหรือว่าเหตุการณ์รอบๆข้างของชีวิตของคุณในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของความรักไหมหรือเป็นในเรื่องของการเงินการงานโอกาสดีๆเข้ามา แต่แน่นอนครับว่าปีนี้เป็นปีที่ lucky ของคุณนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนและเจมีไนน์คนโสดนะดังนั้นดูไว้ให้ดียังไง Tarot Man ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้คุณนั้น lucky in game และ lucky in love ด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะเอาละคราวนี้เรามาดูคนที่มีคู่กันบ้างนะในแถวล่างสามใบสามใบแถวล่างนะฮะของอิทธิพลของ Millennium Toss นะครับ อิทธิพลของ Millennium Toss นะครับคุณได้ไพ่ Three of Cups สามถ้วยนะครับซ้ายมือใบแรกแล้วก็ใบที่สองคือ Ten of Pentacles สิบเหรียญแล้วก็ใบที่สามก็คือ The Emperor นะหรือไพ่จักรพรรดิเนี่ย เป็นไพ่ของความหนักแน่นมีความมั่นคงมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นะคนที่มีคู่อยู่แล้วอ้าวปีนี้ผมบอกข่าวดีเลยนะครับว่าคุณสองคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานกัน คุณสองคนมีเกณฑ์ในการได้อยู่ร่วมกัน คุณสองคนเนี่ยมีเกณฑ์ในการที่จะมั่นหมายซึ่งกันและกัน คือในปีนี้เนี่ยมันบ่งบอกพลังงานในเรื่องของความมั่นคงที่เป็นรูปธรรมที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะฮะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับจะเกิดขึ้นแน่นอน และผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณคบอยู่เนี่ยมีความเป็น soulmate หรือ twin flame ของคุณค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากว่ามีไพ่ของ Emperor ขึ้นมานะ บางคนอาจจะมีคู่ครองเป็นคนต่างชาตินะครับหรือต่างภาษาหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะอาจจะคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะดังนั้นอยากให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าคนที่คุณคบอยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่เป็นคู่ผ่านคุณเขาหรือเธอคนนี้เป็น soulmate หรือเป็น twin flame คุณดังนั้นคุณมีโอกาสจะคบกันได้อีกนานและปีนี้เป็นปีที่ lucky ในเรื่องความรักดังนั้นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสมากๆที่จะสมหวังอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังไงก็จะขึ้นอยู่กับตัวของคุณในการปฏิบัติ ในความรักด้วยหรือคนรักของคุณนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสดีๆที่ว่ามันจะลงตัวในเรื่องทางด้านความรักใครที่มีประเด็นหรือมี issue หรือว่าโกรธกันไปมีเกณฑ์กลับมาคืนดีกันสูงเลยและการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการกลับมาคืนดีที่ยาวนานและมีการปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะครับใครที่อยู่เป็น long distance อย่างเช่นว่าแฟนคุณอยู่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่เขาจะมาหาคุณและอาจจะมีการแต่งงานหรือว่ามาแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจหรืออุ่นใจมากขึ้นในลักษณะของการเป็นรูปธรรมนะฮะไม่ใช่มาให้ความหวังนะเขาเรียกว่ามาแสดงออกให้คุณเห็นเลยว่า อ่ะเขามาครั้งนี้เนี่ยเขาจริงจังจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดังนั้นอาจจะมีอยู่หลายๆคู่ชาวราศีเมถุนที่อาจจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจในการที่จะลงเอยตกลงมั่นหมายหรือว่าจะอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งแต่งงานกันก็ตามนะฮะ ดังนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับคนที่มีคู่ในการเพิ่งคบกันก็มีโอกาสจะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังและซีเรียสมากขึ้นบางครั้งอาจจะเข้าไปในลักษณะของความก้าวกระโดดขึ้นมา ไม่ใช่เป็น step by step นะครับมันจะก้าวกระโดดขึ้นมาเป็น step อีก step นึงเลยนะ ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าความสัมพันธ์คุณสองคนจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันและกันมีความ connecting แล้วก็มีความคิดเห็นหรือว่ามองไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยสูงมากๆและที่สำคัญนะชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณมีโอกาสที่จะ lucky ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่ดินด้วยและมีในเรื่องของโชคลาภหรือคนรักของคุณนั้นอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับหรือไม่ก็ให้โอกาสอะไรดีๆกับคุณหรืออาจจะทำธุรกิจร่วมกันก็ดีหรือคิดอยากจะซื้อบ้านร่วมกันถือว่าเป็นผลประสบความสำเร็จหมดนะดังนั้นไพ่สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่มีอะไรน่าติเลยสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนครับตั้งแต่ต้นปีเขาหรือเธอเดี๋ยวจะชัดเจนเองขอให้คุณอดใจรออีกไม่เกินสามเดือนตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมไม่เกินมีนานะฮะคนที่สัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาจะมาแสดงออกเป็นรูปธรรมมากขึ้นจึงทำให้คุณนั้นตัดสินใจได้คบกับเขาไปนะเพราะว่าเขาหรือเธอมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณอย่างที่บอกนะครับว่าคุณมีพลังงานจักรวาลในที่เป็น positive เข้ามาอะไรดีๆหลายเรื่อง นะทั้งเงินและเรื่องงานนะครับโดยเฉพาะอันนี้จะเน้นในเรื่องด้านความรักนะครับว่ามันมีเรื่องของความ stable เรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ การงานการเงินนะฮะหรือว่าในเรื่องของการแต่งงานนะครับหรือเรื่องของการมั่นหมายมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้หมดนะสำหรับชาวราศีเมถุนดังนั้น ปีนี้เป็นปีที่ lucky ของคุณอย่างแท้จริงนะขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับดังนั้นในปีนี้เป็นปีที่คุณไม่ไม่ควรจะห่วงหรือไม่ควรกังวลอะไรมากเพียงแค่ว่าใช้ความจริงใจใช้ความซื่อสัตย์แล้วก็กระทำให้เห็นวันต่อวันนะฮะ กับคนรักของคุณนะแค่นั้นพอและอะไรดีๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดฝันนะฮะหรือสิ่งที่คุณฝันไว้ในเรื่องราวของความรักระหว่างคุณกับเขามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยดังนั้นอยากให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ได้รับรู้เอาไว้นะทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ปีนี้ให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่อยู่แล้วสำเร็จในเรื่องความรักสักทีนะครับและก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นนะมีความสุขมากๆแล้วกันในปีนี้นะครับนานยังไงเดือนต่อเดือนก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นปฏิบัติหรือว่า take care ความรักของคุณให้ดีแล้วกันนะเอาใจคนรักนะครับแล้วก็ให้ความเสมอต้นเสมอปลายกับคนรักของคุณและคนรักของคุณก็จะให้ความเสมอต้นเสมอปลายและรักคุณเหมือนกับที่คุณรักเขาอะนะครับง่ายๆนะเพราะว่าปีนี้พลังงาน energy ดีๆดังนั้นทาโร่แมนไม่ค่อยห่วงสำหรับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์สำหรับคนที่มีคู่ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความรักของรายปีนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้และปีนี้ก็เป็นปีสำเร็จเรื่องความรักยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันบ้างนะในช่วงเดือนไหนที่เป็นความรักมีพลังงาน energy ที่ดีในช่วงเดือนไหนที่ดีไม่ดีนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ ในไพ่ของ Oracle ว่า The Romance Angel Oracle Card นั้นจะ clarify อะไรในความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์เอาคนที่ยังโสดก่อนในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั้นหนึ่งใบ ไพ่ออกมาว่า unrequited love นะครับ unrequited love คืออย่างนี้นะครับมันอาจจะแบ่งไปได้สองประเด็นนะ unrequited love เนี่ย คือมันอาจจะ ยังอาจจะมีอยู่ในทิศทางแนวหนึ่งที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องทางด้านความรักหรือว่าคุณอาจจะมีการปลงในเรื่องทางด้านความรักและคือตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตโสดก็คือไม่ได้ direction ไปในเรื่องของความรักดังนั้น คุณก็จะไม่คิดว่าความรักมันจะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าตัวของคุณเองนั้นไม่เอาเองนะครับหรือว่าไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้ไปใฝ่หาหรือว่าไม่ได้จะ สร้างความสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นนะฮะดังนั้น unrequited love ผมบอกว่า ขอให้คุณมั่นใจว่าในสิ่งที่คุณเลือกนะฮะในเรื่องของความรักที่คุณจะอยู่เป็นโสดหรือไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้สิ่งที่คุณเลือกนั้นเป็นสิ่งที่คุณเต็มใจในการเลือกและขอให้สิ่งที่คุณเลือกนั้นคุณพอใจกับมัน ไม่ใช่ว่าคุณเลือกแต่คุณทุกข์นะอย่างนั้นก็ถือว่ามันขัดแย้งต่อความรู้สึกของคุณนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรักหรืออยากจะมีแฟนหรือยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องซื่อสัตย์กับอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ความต้องการของตัวเองในจิตใจนะฮะอย่าไปขัดแย้งกับความต้องการลึกๆในจิตใจของคุณว่าตัวคุณเองนั้นต้องการอะไร Unrequited Love เนี่ยยังบ่งบอกถึงในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มันอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อ ความรักที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นความรักที่มันดูแล้วยากเกินไป เป็นเพราะว่าอาจจะมีปัจจัยเหตุหลาย ๆ อย่างเข้ามาเป็นส่วนประกอบทำให้ความรักของคุณกับเขานั้น เป็นในเรื่องของอุปสรรคนะครับ ยังไงไม่อยากให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนโสดคิดแบบนั้นนะ ขอให้คุณคิดในแง่บวก และขอให้คุณหวังนะครับ แล้วก็คิดว่าความรักระหว่างคุณกับเขามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ทั้งที่ความเป็นจริง มันอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณสานต่อ ในลักษณะของการเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมว่า คุณจะเข้าไป ดำเนินการในความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไง เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็ต้องอาศัยในความร่วมมือของคุณด้วย ดังนั้นคุณต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมนะฮะ อยากทำอะไรคุณคุณต้องบอกเขา หรือว่าคุณก็ต้องแสดงออกไปเลยในเรื่องของการกระทำว่าคุณอยากจะจริงจังกับเขา หรืออะไรประมาณนี้นะ ดังนั้น unrequited love ก็จะไม่เป็น unrequited love นะ มันก็สามารถที่จะเกิดมาเป็น true love ได้ หรือว่าความรักแท้ได้ ที่สามารถจับต้องได้และเป็นรูปธรรม แต่ถ้าคุณคุณคิดในแง่ลบว่าเออยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้ คุณเองก็ถอดใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับดังนั้นความรักมันก็จะเป็น unrequited love ก็คือมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้ลองที่จะทำมันสักทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับ อย่ากลัวกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ขอให้คุณคิดในความรักในแง่บวกว่าความรักก็คือการทดลองทดสอบแล้วก็คือความรักคือเกมนะครับ อย่าไปคิดอะไรมันมากมายอย่างนั้น นะให้คิดไปแค่ตรงนั้นคือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับความรัก เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดี ก็ขอให้คุณนั้นทำให้ดีที่สุดละกันนะ ดังนั้นผมขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนโสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอให้คุณสำเร็จความรักให้สมหวังเป็นรูปธรรมนะครับ และจงอย่าคิดลบนะฮะให้คิดเป็น positive บวกๆเอาไว้นะและเหตุการณ์สิ่งบวกๆความรักบวกๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ อ่ะมาดูคนที่มีคู่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานของ The Romance Angel Oracle Card จะ clarify อะไรให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์คนที่มีคู่ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ว่างดงามเลยฮะ Give your relationship give your relationship a chance นะครับนะฮะ work uh, work on your relationship นะฮะ work on your partnership ทานโทษครับเอออย่างนี้นะฮะสำหรับคู่ที่มีประเด็นหรือมี issue ต่อกันนะคุณอาจจะห่างหายในเรื่องทางด้านเอ่อการเจอเจอกันนะครับหรือว่าห่างหายในเรื่องความสัมพันธ์กันไปนานนะครับหรือว่าสักพักหนึ่งก็แล้วแต่นะคนที่มี issue หรือมีประเด็นกันแล้วก็ห่างๆกันไป ในปีนี้เป็นปีที่คนรักระหว่างคุณกับคนรักจะมีเกณฑ์ในการกลับมาสู่ สัมพันธ์กัน หรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์กันนะดังนั้นได้โปรดให้โอกาสกับคนรักของคุณ ให้โอกาสกับความรักของคุณด้วย ถ้าคุณคิดว่าคุณยังรักเขาอยู่ หรือคุณยังคงต้องการความรักครั้งนี้อยู่นะ และมันก็จะโอเคกับคุณ ถ้าในกรณีว่าถ้าเกิดคุณมีประเด็นหรือมี issue ต่อกันหรือโกรธกันไปนะครับ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีประเด็นต่อกันนะ ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี คุณเองจำเป็นจะต้องเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณเต็มตัว ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะคบ หรือคุณยังต้องการความรักในครั้งความรักกับเขาอยู่ ขอเพียงแค่เปิดใจอย่ากลัวนะครับ ดังนั้นให้โอกาสกับความรักให้มันเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณจะได้เห็นและจะได้รู้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดไว้เลย นะหลังจากที่ Tarot Man นั้นดูให้พลังงานของคนที่มีคู่อยู่แล้วสามใบขึ้นมาดีมากนะฮะดังนั้นคุณควรจะเปิดโอกาสนะและคนรักของคุณก็จะเข้ามาทำหรือเข้ามาพิสูจหรือพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าเขาเองก็มีรักแท้กับคุณเหมือนกัน ดังนั้นความรักแท้ยังมีอยู่จริงนะครับดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นเชื่อมั่นแล้วก็คิดไปในแง่บวกแล้วกันนะและอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับแต่ขอเพียงให้คุณให้โอกาสกับตัวคุณเองให้โอกาสกับคนที่คุณจะคบด้วยหรือให้โอกาสกับคนที่เขารักคุณหรือคบคุณนะครับอยากจะคบคุณแค่นั้นเองมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นและคนที่โกรธกันไปก็ให้โอกาสกับคนรักเก่าถ้าคุณยังคงอยากมีความสัมพันธ์กับเขาอยู่นะครับง่ายๆนะก็ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองและซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองด้วย และความรักของคุณก็จะ happy และสุขสมหวังนะครับ ยังไง Tarot Man เป็นกำลังใจและขอให้ปีนี้ชาวราศีเมถุน Happy in Love Happy in Love และ Lucky in Love ด้วยนะครับมีความสุขกับความรักและโชคดีในเรื่องความรักนะทั้งคนสองสถานะเลยทั้งโสดและมีคู่อยู่แล้วนะครับ นี่คือภาพ general โดยรวมนะครับของการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์ทั้งคนโสดและคนมีคู่อยู่แล้วในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะ แน่นอนครับ Tarot Man หวังว่านี่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นมันอาจจะไปตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเพราะว่าเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างถ้าไม่ตรงถือว่าดูผ่านไปเพื่อความบันเทิงคุณอย่าไปอินอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าตรงเลย มี เข็มทิศนำทาง guideline แล้วดังนั้นคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้แก้ไขสถานการณ์ความรักของคุณปัจจุบันที่มันเป็นปัญหาอยู่ได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ว่าคุณเอาคำทำนายของผมไปปฏิบัติใช้กันนะ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับไม่ว่าคุณจะมีทุกข์ในเรื่องของความรักหรือมีความสับสนในเรื่องความรักหรือไม่สามารถที่จะตัดสินใจในความรักได้เลยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาจองคิวกับ Tarot Man ได้หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาจองคิวดูดวงกันได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ก็สามารถที่จะจองคิวในตรงนั้นได้ผมยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์และชาวทั้งสิบเอ็ดราศี เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่ชอบผลงานของ Tarot Man ด้วย ยังไงก็ จองคิวกันเข้ามานะครับแล้วอย่าดูอย่าลืมนะดูดวงฟรีสามคำถามใครที่ต้องการจะดูดวงฟรีเชิญเลยนะครับหมดเกณฑ์วันที่สิบมกราคมนี้เองนะฮะ ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และขอให้คลิปนี้มีคนมาดูเยอะๆนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบเดือน Valentine's Month ก็คือเดือนหน้าเลยนะเป็นความสัมพันธ์ความความรักความสัมพันธ์ของสิบสองราศีรอบรายเดือนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดือนแห่งความรักนั่นเองนะเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือเจมีไนน์นั้นในเดือนหน้านี้จะเป็นยังไงแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปในรอบรายปีนะครับอันนี้คนเข้าใจนะไม่สับสนกันนะครับดังนั้นเราก็ดูรู้ไปแล้วว่ารายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันจะเป็นยังไงดังนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงของเดือนหน้ากันละกันนะครับ ยังไงในช่วงของ Happy New Year ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ขอให้ชาวราศีเมถุนมีความสุขกับความรักมากๆและเจอเจอในสิ่งที่ดีๆนะครับและขอให้กำลังใจของคุณนั้นมีมากๆขอให้คุณเจอแต่เรื่องดีๆหลังจากที่คุณผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะละผมเข้าใจความรู้สึกของเจมีไนน์ดีและปีนี้แหละครับขอให้เป็นปีของคุณนะ เราจะเจอกันใหม่นะครับในรอบของเดือนหน้า สำหรับเดือนนี้นะครับรักษาสุขภาพ Lucky in Game และก็ Lucky in Love นะครับชาวราศีเมชาวราศีเมถุนครับ รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีเมถุน Happy New Year ครับ สวัสดีครับ
It's not a game, it's a rich thing.